กราบสวัสดีทุกท่านนะคะผม omexgamer นั่นเอง วันนี้ครับเราอยู่ในเกม Roblox ใน map Zeppelin War นั่นเอง เย้ ลืมไปเครื่องบินฉีดจรวดไม่ใช่เครื่องบินที่ออกแบบมาสำหรับการนี้ Stop เพราะเครื่องบินฉีดจรวดนี่คือทำ damage 0นะคะผมนะ เพราะฉะนั้น โอเค อ้าว โอ้ไม่ ใครก็ได้ช่วย defuse bomb หน่อย defuse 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 ช่างหัวมันเถอะ ไฟไหม้ไหม ไม่ไหม้ดี อย่างน้อยไฟมันก็ไม่ไหม้นะ Rocket deploy แล้วก็ fly แล้วก็ไปหาเครื่องบินที่อยู่ในระยะที่ประชิดสุดๆ เฮ้ย เมื่อกี้นี่เกือบมากอะ แต่ว่าดูดิ fighter มันบินออกมาพุ่งเข้ามาโจมตีปะ rocket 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 ปล่อยไหม Wait what rocket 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 เดี๋ยวเมื่อกี้เครื่องบินทน rocket ได้หรือเปล่าเมื่อกี้นี้ โดน โอเค Zeppelin เราอยู่ใกล้ๆครับ เมื่อกี้นี้โดนแต่ไม่พังคืออะไร น้ำมันไม่จำเป็น Slow คาร์ลอปส์ ฟลาโอ้ย จริงดิ เปลี่ยนเป็น bomber ดีกว่านะคะผมนะ ใกล้ขนาดนี้เนี่ย เอา bomber ครับ เพราะว่า นั่นก็ไม่ค่อยเล่นคาน PVP อยู่แล้วไง เพราะฉะนั้น bomber เนี่ยมันออกแบบมาให้สลับจาก การเป้าหมายได้ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายภาคพื้นดิน เป้าหมายทางอากาศ ไม่ก็อะไรก็ตาม rocket เหมาะกับเป้าหมายทางพื้นดินนะ เพราะว่าผมเคยลองใช้มาแล้ว That's work? No, not again. Yeah, stop fly. เยี่ยม เกือบตก ยา หยุด stop stop อีเอ้ยเอ้ย เตรียม นี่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 ฮ่าฮ่าโอ้ไม่ โอ้ไม่โลเกมโลเกม XD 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 เหรอฮะ No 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 อูฟ เดี๋ยวเมื่อกี้นี้ช็อตกันนี่ เชงแท้ เมื่อกี้ใกล้แล้วไม่ใช่เหรอ อย่าบวกนะ ไปดูในห้องกัปตันดีกว่า ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง Everything is fine ก็ดูโอเคดีนี่ หน่อยซิว่าข้างบนเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น ยิง เข้าปะ อะ เชิดสูงขึ้นอีก เราต้องเล็งองศานิดหน่อย What เยี่ยมเอ้ย หมุนอีก อันเนี้ย ลงลง ยิงอีก ยิงอีกอย่าหยุดเพื่อนยิง ยิงมันเข้าไป Keep shooting ยิงมันต่อเลยเพื่อน อย่าได้หยุด รู้แล้วนะไม่ต้องบอกเดี๋ยวหันปืนมายิงใส่เลยนี่ เดี๋ยว อะ เข้าใจละ นี่แน่ ชึบ หมุน หมุนมาอีก ไม่ได้อะเราต้อง ผมจะตั้งใจที่จะยิงพลปืนใหญ่นะ ให้มันแบบว่ายิงเราไม่ได้ ลองยิงอีก โดนไหม ยิงอีก เยี่ยม headshot Keep firing เยี่ยมหมุน ยิง เยี่ยมตก ยิงอีก ยิง เยี่ยม นี่แน่ เครื่องบินตรงนู้น เยี่ยม ตัวนี้นั่นแหละ นี่แน่เยี่ยม อะ ตัวนี้ อยู่นิ่งๆหน่อยสิ นั่นไงครับ จุดอ่อน จุดอ่อนตรงนู้น อยู่ตรงนู้น หมุน เชิดลง เชิดขึ้น จากนั้นหมุนอีก ยิง เออเพื่อน นายแน่ใจนะเนี่ยว่านายจะยิงมันแบบนี้ไปเรื่อยๆ โอ้ย ไฟไหม้ไหม ไม่มี ยิงต่อได้ เพื่อน มันเผยจุดอ่อนแล้วยิงมันต่อไป อ้ว Dead เมลลี่ไม่สำคัญ เตรียมนี่ แล้วก็นี่ให้พร้อม เตรียมบาซูกี้เข้าไปนะครับผม ว้าว นายมีหัวปลีนี่ เออ แน่นอนมันคือหัวปลี หัวกระหล่ำปลีที่สามหัวกระหล่ำปลีมรณะที่สามารถคิวได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เฮ้ย มันเป็น jet launcher นี่ เออ ขอจุดยิงดีๆก่อน เพื่อน ฉันยิงไม่ได้ ฉันเล็งไม่ได้ เครื่องบินมันเร็วเกินไป ก็เน็ตมันออกแบบมาให้ยิงพวกเครื่องบินใหญ่ๆไง เดี๋ยวฉันไปควบคุมเรือนะ พวกนายควบคุม โอเค จัดไป บินสูงขึ้นอีกทุกคน นี่ ไอ หนึ่ง higher ต้องสูงกว่านี้อีกอะคือปืนเล็งไม่ได้แล้วนะ คือตรงนี้อ๋อเดี๋ยวโอเค มันได้ตำแหน่งดี มันได้ higher place ครับผม เราเสียเปรียบ แต่เราจะโดนยำอยู่ฝ่ายเดียวไม่ได้ นะครับผม เพราะฉะนั้น Get ready, get set, and here becomes ฮึบไหน เอ้ย งั้นเราก็ต้องหาสายลับในเครื่องสิ เพราะว่า หาตำแหน่งไม่ได้อะ ออกมา ทุกอย่างก็ดูปกตินะคะ เพราะฉะนั้น วีดีดี อีดีตึ๊ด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 เอ้ยโอ้โห อยู่เหนือนี่เอง เอ๊ะดี ยาโอ้ไม่โอ้ไม่เอ้ย อ้าวอะไร Wait what Great jobs โอ้ยเบื้อนดับไฟแล้วเดี๋ยวห้องกระสุนระเบิด แล้วก็แตกกันไปทั้งลำ แล้วนี่เกิดอะไรขึ้นนะ เดี๋ยวว่าเจ้านี่มันขับไม่เป็นเนี่ย เพื่อนเตรียมตัว เพื่อนในสมอลเครื่องบินกากๆแบบนั้นมันทำไมอ่ะ ก็เพราะว่า สถานการณ์แบบนี้เนี่ยเอ้า ผมการบังคับเครื่องบินแบบนี้คือไม่ใช่เหมือนว่า คือผมต้องแบบว่าควบคุมปืนด้วยกัน แบบเนี้ย ทำไมผมไม่ชอบแบบเนี้ยคือ ผมไม่อยากควบคุมปืนแบบนี้คือหันดีๆอ่ะมันก็ได้อยู่แล้วนะ มันต้องมาแบบว่าต้องมาเสียเวลาแถมเวลาควบคุมเครื่องบินคือควบคุมยากมาก แต่ถ้าเป็นพลปืนท้ายนี่คือ อย่างแรง และรัว เหงา โอ้โหอยู่บนหัวเปียบเลยนะคะผม เพราะฉะนั้นมันได้เปรียบ อย่างแรง นะคะผมเพราะว่าใครได้ที่สูงนะครับแถมที่สูงในที่ที่สูงอยู่แล้ว ได้เปรียบอย่าง 100% นะคะผม อ้าวของฉันไม่ใช่ของแก เอาไป เอ้ยมันฉลาดนิดหน่อยอ่ะ คือมันฉลาดนิดหน่อยนะคือแบบว่าถ้าเราขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้เรานะครับเล็งยาก นะครับผม คือแบบว่าคนที่มีประสบการณ์ตรงนี่คือจะแบบว่าเล็งได้แบบ easy มากๆ โอเคทีนี้แปลว่า เรามีสายลับ โอ้ย ทีนี้เราก็จะตายเพราะระเบิดมันจะทำงาน เพราะฉะนั้นเราแตกนะครับผม มันจะยิง อะไรสั่นๆเห็นอะไรสั่นๆไหมครับ หมายความว่า หนี หนี หนีเดี๋ยวนี้ หนี นี่ เยี่ยม ที่ฉันก็ตาย เยี่ยม ทีนี้แล้วก็เราต้องบินที่สูงขึ้นกว่านี้อะใครมันเป็นกัปตันเนี่ย มัน เฮ้ย โอ้ย นี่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 นั่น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 เอ้า What? ฮะนะครับผม เครื่องบินเสียหายหนักมาก และมันเหมือนจะค่อยๆเอไปด้วย โอเค เดี๋ยวผมไปเอา fire นี่ไง fire extinguisher ตึงตึงตึงซึ่งเจ้า fire extinguisher ไว้ดับไฟมากเลยนะปกติในเกมนี้ผมนึกว่าไฟเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุด โอเค กระสุนมาหมดแม็กอะไรตอนนี้ เอ้ยทำไมกระสุนมันมาหมดแม็กตอนนี้ ผมงง เมื่อกี้นี้ยังไม่หมดเลยยังยิงได้แบบปกติ โอเค ทีนี้เราจะตายโอเค ทุกคนเตรียมตัวหนีก่อนเยี่ยม เดี๋ยว ว้าเตือนเตือนอันตราย อันตรายเครื่องบินเราจะตกตืดตืดตืดเฮ้ยก็ช่วยกันดันเครื่องให้ไม่ให้ตกตุ่มแพ้ไม่ Impossibility มันเป็นไปไม่ได้นะคะผมนะอันนี้ผมเอา 450 บิว special เลยแล้วกัน ต่อไปผมจะเลือก Pie and Lot นะคะผม โอ้ทริชก่อน อันนี้ความแม่นยำเยอะกว่า เมลี่ กระสุน deploy ออกมาเป็น pilot แล้วก็ทำการลาดตระเวนเหมือนเดิมนะครับผม ตามคลิปที่ผมลงไปเมื่อกี้นี้ แต่ว่าเราจะใช้ rocket plane ลาดตระเวนนะ เราจะไม่ใช้ fighter plane ลาดตระเวน นะ ถ้าเราอันนี้คือจัดการง่ายกว่า แต่ว่ายิงช้ากว่า เลื่อนน้อยกว่าด้วย นะ อันนี้คือเราต้องบินสูงนิดนึงนะ เฮ้ยเพื่อน นี่มันทำไม อากาศมันไม่เป็นใจกันเลยอ่ะ ไม่ต้องห่วงหรอกนะเครื่องบินเป็นระบบ แบบว่าป้องกันสายฟ้าผ่าน่ะเพราะฉะนั้นนายไม่ต้องห่วงหรอก โอ้ยลมมันก็แรงมากด้วย มันก็สั่นอีกต่างหาก เยี่ยม ทำลายค่ามีศัตรูได้นะคะผมนะเลยต้องโฉบหายไปในความมืดอีกแล้ว เดี๋ยวบินตามไปนะครับ ก็ทันแน่ๆ เพราะว่าเครื่องบินเราเร็วกว่า นะครับผม คิด เหมือนเครื่องบินลำนั้นดูเหมือนใกล้เข้ามาเลยอะ ใช่ปะ คิด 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 ตกกันไหมเนี่ย ชึบ ชึบ ชิด เมื่อไหร่มันจะตกอะ ปกติโดนฮิตโอเค วันนี้ก็บินกลับลงไปได้ละ อ้าว มันเร็วเกินไป สรุปก็คือเมื่อกี้นี้นะคะผมนะ คือสอยเครื่องบินไปได้หนึ่งลำพร้อมกับคนอีกหนึ่งคน เขาเมื่อกี้นี้คือบินสูงมากคือแบบบิน ไปเรื่อยๆ เปลี่ยนเป็น light bomber ได้แล้วครับผมนะ ระยะอยู่ไม่ไกล เอา light bomber ไปได้ แล้วมีเวลาอีก1 นาทีก่อนเครื่องจะตก และก่อนที่เราจะโดน fighter สอย โอ้โห ตายทั้งคู่ โอ้ยตกลงมาบนเกาะ แปลว่าเราต้องใช้ rocket แล้วล่ะนะ ต้องใช้ของหนักกันหน่อยนะครับผม ของหนักอย่าง rocket นี่คือใช้โจมตีระยะประชิดนะ ผมไม่ค่อยแนะนำในการโจมตีระยะไกลเพราะว่า โอเค ทุกคนเตรียมตัวไว้ให้ดีนะ เพราะว่าพวกเราจะตายในอีกไม่ช้าแน่ เร็วเข้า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  Come on come on come on เร็วเข้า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 ไปแล้วนะ ต่อหน้าต่อตา เกือบไหมคะเมื่อกี้นี้ ไอ้เพื่อนฉันว่ามั่นใจว่ามันต้องอยู่แถวๆนี้ เหล็กสองลูกไว้จากการเครื่องบินดีกว่านะคะผม เฮ็ด เงี้ยว โอเคมาประชิดละ เดี๋ยว Over penetration wait what เยี่ยม ทีนี้ พร้อมลุย เนี่ยเดี๋ยว โอเคทำไม เรือเหาะเหมือนจะเลี้ยวนะ ก็หมายความว่า ถ้าเรือเหาะเลี้ยวแบบนี้มันหมายความว่ามันจะวนรอบเราแน่ๆ แต่เราก็พยายามหันข้างให้มันอยู่ เฮ้ย แต่เราต้องเข้าไป repair fuel นะ แล้วก็ ระเบิดแน่ๆครับผม Repair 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 repair. เดี๋ยวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันอยู่ไหนแล้ววะ อยู่ไหนอะ เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย มาโผล่ตั้งแต่ตรงนี้มันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฮะ งง ยิงปุ๊บยิงปั๊บ เยี่ยมหันซ้าย เช็ดลงยิง ยิงต่ออย่าให้ได้หยุด ยิงไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชม เดี๋ยวนะ สูง เยี่ยมเข้าตรงกลาง ถ้าเข้าตรงกลางนะคะ จะมีโอกาสได้ kill นะ คือ ถ้าโดนตรงกลางอ่ะ มันก็จะไปทำลาย Fire Extinguisher ใช่ปะแต่ว่าถ้าเราจะได้ kill เนี่ย เราต้องไป tag team กับเพื่อนที่เป็นนักบินนะ ไม่ใช่ คือยังไงนะ เราต้องไป tag team กับเพื่อนที่ว่ามีปืนที่จุดไฟได้นั่นแหละ หรือไม่ก็ระเบิดไฟนั่นแหละนะ เพราะว่าถ้าเรา tag team กับเพื่อนที่มีระเบิดไฟแล้วเราอ่ะยิงตรงกลางเนี่ยที่มีหรือว่ายิงโดนเสาเนี่ย ไฟเราก็จะเท่ากับว่าเรายิงโดน Fire Extinguisher หรือเครื่องดับไฟของมันทันที แล้วมันก็จะไม่สามารถดับไฟได้ แล้วไฟก็จะได้ส่งผลเต็ม100%ว้าว สุดยอด ข้างล่างครับ ข้างล่าง หมุน ยิง That's pretty good. Very good. ยิง โอเค มันเหมือนจะยิงสวนกลับเหมือนกันนะ เฮ้ย เดี๋ยว เยี่ยม ทีนี้มันจะดับไฟไม่ได้แล้วครับผมนะ ไฟ extinguisher มันพังไปแล้ว เยี่ยม สุดยอด นะครับผม
แพนไม่ได้คุยกับแพนแล้วเหรอ
ไม่ใช่ครับแม่โอมัดคลิปอยู่แพนกินอาหารอยู่
ฮะ
แพนกิน แบบว่าชอบกินของตอนดึกอะ โอมัดคลิปอยู่ครับแม่ ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมผมยิงมันแบบรัวๆจนไม่กระทั่งไม่รู้ว่า โอ้ มันก็เสียหายหนักแล้วนี่ แย่ละ มันถามว่าแย่น่ะเหรอ เพราะว่าเราจะยิงมันยากกว่าเดิมนะ เพราะว่าดูดิ มันพุนซะขนาดนี้ เฮ้ย อ่ะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ Fire extinguisher เครื่องดับไฟ เห็นไหมมันไม่ได้เล็งที่เครื่องดับไฟนะคะผม เพราะฉะนั้น เอ้ย เพราะฉะนั้นมันก็จึง เอ้ย เดี๋ยว fuel tank ระเบิด รู้แล้วทำไมถึงโดนไฟ ขอเช็คความเสียหายหน่อย เดี๋ยวมันอยู่ตรงไหนละ เอ้ย งั้นเข้าจะละ เข้าไปแบบประชิดตัวเลยละกัน นะคะผม หมุนเข้าไปอีก อีก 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 เยี่ยม We need to get closer. เอ้าเดี๋ยว คิวฉันลง ลงอีก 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 เรือของมันตกแล้วครับ จริงดิวู้สุดยอดไปเลย ทีนี้เราก็ไป กันต่อได้แล้วล่ะ ไม่มีใครหยุดเราได้ แม้แต่ตำรวจอากาศยังพ่ายเลย เปิดขวดโซดาวู้พายเรือชนะ It's a dog there for their patrols หมุนลงมา หมุน แล้วจากนั้นก็ Air Submarine แต่ว่าน่าจะเป็น Air Submarine อูมากกว่ามั้งสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย